สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้ก็ยังอยู่กับเรื่อง Crime Crackdown นะคะ ตายแล้วแอดวานดูรัวๆเลยค่ะ ซีรีส์จีนเรื่องนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่านำแสดงโดยซุนหงเล่ยนะคะ ในบทหลีเฉิงหยาง เลจางสุดหล่อในบทของหลินห้าว แล้วก็หลิวอี้จินในบทของเหอหยงค่ะ บทเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ในการดูซีรีส์แบบมันๆแล้วเนี่ยต้องคิดว่า เอ้ย ตอนจบนี่มันจะเหลือใครบ้างเนี่ย ก็คือดูแนวบทแล้วเหมือนมันจะตายเกลี้ยงจอยังไงไม่รู้นะคะ แต่ไม่หรอกค่ะ คนดีต้องอยู่นะคะ <laughs> แอดวานก็พูดเกินไปค่ะ คือในเรื่องนี้นะคะ ตัวละครบางตัวในละครเนี่ยก็มีชะตากรรมที่น่าสลดใจเกินไปค่ะ พวกเขาเป็นมนุษย์แต่ว่าต้องตกอยู่ในสายตาของคนอื่นเหมือนเป็นแค่มดตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้พวกแบบพวกตัวร้ายยั้วเยี้ยเลยค่ะ มันก็เหมือนกับแบบไม่เคย คือตัวเลวมันก็ชั่วช้านะคะ เหมือนมันไม่เคยเรียนหนังสือมาเลย หรือว่ามันไม่เคยมีความเชื่อมาก่อนเลยว่า มันอ่ะไม่ได้เกิดชาติเดียวอะไรเงี้ย มันตายแล้วมันต้องกลับชาติมาเกิดนะคะ เพราะฉะนั้น มันเลยแบบทำชั่วมาโดยตลอดแบบไม่เกรงกลัวเวรกรรมเลยค่ะ เอาจริงๆ ไอ้คนชั่วก็ชั่วชั่วนะคะ แอดหวานก็หวังว่าจะมีท่านใดติดตามชมเรื่องนี้อยู่เป็นเพื่อนแอดหวานนะคะ <laughs> เรามาวิเคราะห์กันว่าไอ้ตัวละครหลักเนี่ยมันจะจบยังไงดีกว่าจะรอดกันไหมนะคะ ตัวละครเฮ่อหยงแล้วก็หลี่เฉิงหยางเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาลัยมาด้วยกันค่ะ แต่ว่าก็มีเหตุที่ต้องแยกจากกันไม่ได้ติดต่อกันเลย สิบสี่ ปีนะคะ คู่นี้จากนั้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันของทั้งคู่ก็คือเลือกทำงานในสายวิชาชีพยุติธรรมเหมือนกันนะคะ ก็หลังสำเร็จการศึกษาทั้งคู่แล้วเนี่ยด้วยความที่ทั้งคู่เป็นคนที่มีความยุติธรรม ก็เมื่อหลี่เฉิงหยางถูกใส่ร้ายนะคะ เฮ่อหยงในตอนแรกเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะช่วยค่ะ ช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหลี่เฉิงหยางนั่นเอง แต่ตอนนี้ในซีรีส์นะคะ หลี่เฉิงหยางก็ไม่ได้ไว้ใจเฮ่อหยงมากนักแล้วนะคะ เพราะเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างรุนแรงจากการไว้ใจคนอื่นง่ายเกินไปนะคะ เขาก็เลยรู้สึกเข็ด แม้กระทั่งเพื่อนของเขานะคะ เฮ่อหยงที่เคยเป็นเพื่อนร่วม วิทยาลัยกันมาเนี่ย เขาก็ เขาก็ไม่ไว้ใจค่ะ จนเฮ่อหยงนะคะ เขาก็พยายามที่จะใช้การกระทำพิสูจน์ว่าเขาอะจริงใจนะ เขาจริงใจ เพื่อทำให้หลี่เฉิงหยางเชื่อใจเขาค่ะต่อมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ร่วมกันแชร์ข่าวสารกัน แล้วก็ความสามารถในการจับคนเลวค่ะ เฮ่อหยงก็เป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะ ในเมื่อเขาอ่ะมีความเชื่อว่าเขาสามารถจะช่วยให้หลี่เฉิงหยางอ่ะพ้นจากความผิดได้ค่ะ เขาก็เลยช่วยเต็มที่นะคะ แต่สุดท้ายมันพีคตรงนี้ค่ะ เรื่องเนี้ย <laughs> Crime Crackdown มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวหลี่เฉิงหยางก็คือเขาเป็นคนที่ทำผิดจริงๆนะคะ โอ้ย เออมันสนุกตรงนี้แหละค่ะ นี่ตัวละครหลินห้าวนะคะ ที่เลสุดหล่อแสดงเนี่ย บทนี้ตัวละครเต็มไปด้วยพลังบวกค่ะ บวกบวกบวกนะคะ หลินห้าวเขาเฝ้าดู ซุนชิงอยู่ค่ะ อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ คือเขาตามหา ว่าไอ้ไอ้ฆาตกร คือมันเป็นคนชั่วช้าไงซุนชิงเนี่ย แล้วตามไม่เจอสักที เพราะว่าใครๆก็ไม่รู้ว่ามันไปทำศัลยกรรมหน้ามานะคะ ทีนี้ ทีนี้เนี่ยหลินห้าวเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะหาตัวซุนชิงให้เจอค่ะ ก็หาอย่างจริงจังเลยนะคะ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ฆ่าตัวตายของฉุยอิงจื่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักฉุยอิงจื่อนะคะ กดไปอีก episode หนึ่งค่ะ แอดลงไว้แล้วนะคะ น่าสนใจมากตัวละครฉุยอิงจื่อ และในที่สุดนะคะ หลินห้าวก็ได้พบหลักฐาน แล้วก็สามารถพาไอ้ซุนชิงเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้สำเร็จค่ะ คือซุนชิงถึงแม้ว่าจะทำศัลยกรรมเปลี่ยนใบหน้ามานะคะ แต่รอยนิ้วมือมันเป็นเอกลักษณ์ไง มันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ต่อมาตัวละครนะคะ เกาหมิงหยวนค่ะ รับบทนี้โดยหวังจื่อเฟยนะคะ บทของตัวละครเกาหมิงหยวนคือรวยมากค่ะ รวยมากแล้วก็โหดร้ายมากๆเลยนะคะ ขนาดคนสนิทของเขาเนี่ยไอ้ไม้เหม่งเหม่งนะคะ คือต่อมาก็หักหลังเกาหมิงหยวนด้วย ก็พอรู้ว่าเรื่องที่เกาหมิงหยวนเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของเธอนั่นเองค่ะ ก็คือคิดดูนะคะ ขนาดคนสนิทน่ะไอ้ตัว เกาหมิงหยวนมันยังไปฆ่าพ่อแม่ของคนสนิทมันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คนดีแน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่รวยมากๆค่ะ รวยมากๆ แต่ไม่มีจิตสำนึกของการเป็นคนดีนะคะ โอ้ยตาย ตัวละครตัวนี้นะคะ ตายแน่ๆค่ะ ไม่รอด แต่ back เขาใหญ่มากนะคะ back back backup เป็นคนมีสีอีกนั่นแหละค่ะ นี่ตัวละครตัวต่อไปนะคะ หวังเจิ้งค่ะ รับบทนี้โดยดารามากฝีมืออย่างเจิงเสี่ยวหนิงนะคะ บทตัวละครนี้ร้ายแบบลึกลับค่ะ คือร้ายแบบลับๆนะคะ คือถ้าใช้เรดาร์จับอะเรดาร์ที่เป็นเครื่องมือในการรับสัญญาณความชั่วเนี่ย มันหลบได้ ไอ้ไอ้ตัวละครตัวเนี้ย ไอ้ตัวละครหวังเจิ้งเนี่ย เรดาร์จับสัญญาณความชั่วมันไม่ได้นะคะ คือถึงพวกเราจะเห็นเขาในจอว่าเป็นคนตรงไปตรงมามากๆเลย แต่ว่าหวังเจิ้งเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับไอ้เกาหมิงหยวน ซึ่งเกาหมิงหยวนมันเป็นตัวเลวมากในละครเรื่องนี้ค่ะ และมันก็ได้พบกับไม้เหมิงเหมิงด้วยนะคะ เพียง คือคือด้วยความที่คุกคีอยู่แต่กับคนชั่วไง มันก็เลยจะดีไปได้ยังไงล่ะคะ มันก็ต้องชั่วไปนะคะ นี้ ต่อมาค่ะ เอางี้ดีกว่า แอดวานสรุปให้นะคะ ตั้งแต่ดูซีรีส์เรื่อง Crime Crackdown มา เก้า ตอนเนี่ย เสื้อผ้าของตัวละครที่เป็นตัวละครที่ดีนะคะ จะใส่เป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนเสื้อผ้าของพวกคนร้ายอ่ะจะต้องมีนี่มีส่วนผสมของสีเหลืองนะคะ ซุนชิง เกาหมิงหยวน เหอหวินค่ะ พวกเขาชอบใส่หมดเลยค่ะ นี่บทละครนะคะ สนุกดีค่ะ เรื่องนี้ยังไงก็ต้องติดตามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ติดอันดับแล้วนะคะ ก็คือพอเข้ามาออนไลน์ปุ๊บก็ติดอันดับซีรีส์ยอดนิยมแล้วค่ะ ก็ลองหาเวลาชมกันนะคะ คือบทมันเป็นความแบบเป็นละครซีรีส์แนวมืดๆนะคะ ที่แบบสนุกอ่ะ เออ ต้องดู ต้องดูจริงๆนะ มีทั้งหมดแค่ ยี่สิบแปด ตอนเท่านั้นเอง จะจบวันที่ สี่ กันยายนนี้แล้วนะคะ ถามแอดหวาน รีวิว รีวิวไหม เรื่องนี้ รีวิวค่ะ สนุกดี แต่ก็ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็พยายามตามเก็บเรื่องที่เริ่มรีวิวไปแล้วนะคะ ให้มันจบสมบูรณ์ไป ก็คือเวลาเขียนสคริปต์อะใช้ไม่นานหรอกค่ะ แต่ว่าเสียงของแอดวานนะคะ เวลาที่จะอัปโหลดเนี่ยมัน <laughs> มันก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ แล้วก็เวลาก็ไม่ได้มีเยอะ เพราะฉะนั้นก็รอกันนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ แล้วก็อะไรที่เสี่ยงๆก็อย่าไปทำกันนะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ